ปรับตัว BDMS เนี่ยเป็น preview นะคะคือทางบริษัทเนี่ยเขาให้ เริ่ม preview ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเป็นวันแรก ซึ่งโทนของ earning quarter 3เนี่ยพี่ยังมองคล้ายๆเดิมนะคะก็คือยังคงคาดว่ากำไร Q3 เนี่ยจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปีนี้นะคะโดยตัวเลขที่ประมาณการเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4,380 ล้านบาทนะคะเติบโตประมาณ 13% year on year แล้วก็ 31% Q on Q นะคะ Q on Q ก็ถือว่ามีทิศทางการเติบโตได้ดีขึ้นจาก low season ใน quarter 2ที่ผ่านมานะคะ driver หลักๆของ quarter 3เนี่ยจะมาจาก 3 ส่วนนะคะส่วนแรกก็คือเรื่องของตัวรายได้ ซึ่งคาดว่าจะยังคงมีทิศทางการเติบโตประมาณสัก 8% year on year 12% Q on Q นะคะ ก็จะเป็นการโตทั้งในกลุ่มของรายได้ชาวไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะต่างชาติเนี่ยถือว่าโมเมนตัมการเติบโตเนี่ยยังคงอยู่ในอัตราเกินกว่า 10% year on year ได้ ส่วนที่ 2 จะเป็นเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายนะคะซึ่งโดยทิศทางของตัวค่าใช้จ่าย SG&A เองเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเพิ่มในอัตราที่น้อยกว่าการเติบโตของรายได้ล่ะ แล้วก็มีผลในเชิงบวกของดอกเบี้ยจ่ายที่ลดลงนะคะตามภาระหนี้สินที่มีดอกเบี้ยรวมทั้งอัตราภาษีจ่ายที่ลดลง ต่ำกว่า 20% นะคะจากที่เขาได้สิทธิประโยชน์ BOI จากการลงทุน IT ทางด้านทางการแพทย์นะคะสิทธิประโยชน์เนี้ยก็จะมีระยะเวลาประมาณสัก 3 ปีนะคะมูลค่าของเงินลงทุนที่
อืม
มีการลดภาษีได้ประมาณครึ่งหนึ่งของเงินลงทุนที่ประมาณราวๆพันกว่าล้านเนี่ยก็จะเป็นผลในเชิงบวกต่อ earning ใน 3 ปีข้างหน้านะคะก็คือนับตั้งแต่ Q2 ของปีนี้เป็นต้นไป ส่วนทั้งปี 2024 เนี่ยพี่มีการ adjust ในเชิงของตัว forecast นิดหน่อยนะคะปีนี้เนี่ยปรับขึ้นเล็กน้อยประมาณ 0.2% แล้วก็ 1% ในปี 2025 กับ 26 เนี่ยหลักๆเป็นการปรับสมมติฐานอัตราภาษีจ่ายเนี่ยลดลงเหลือโดยระดับเฉลี่ยประมาณ 19% นะคะจากเดิมที่ใช้สมมติฐาน 20% ก็จากผลบวกของสิทธิประโยชน์ BOI อันนี้แหละแล้วก็รวมเข้ามาในตัวประมาณการปีนี้ซึ่งเริ่มตั้งแต่ Q2 ที่ผ่านมานะคะ ถ้ากำไร 3Q เนี่ยเป็นไปตามที่พี่คาดเนี่ย9เดือนก็จะคิดเป็น 75% ของทั้งปีที่คาดว่าจะมีกำไร 15,820 ล้านบาทนะคะเติบโตประมาณสัก 10% ปีนี้ แล้วก็ทิศทาง quarter 4 เองเนี่ยโดย year on year ยังคงเป็นภาพที่โตได้นะ Q on Q อาจจะซอฟต์ลงละเพราะว่าโดยปกติ Q4 ก็การใช้ บริการของลูกค้าก็อาจจะซอฟต์ตัวลงในเดือนธันวานะคะ
อืม
คำแนะนำยังเป็น buy สำหรับ BDMS นะคะ target price 38 บาทแล้วก็ยังคงเลือกเป็นหุ้นเด่นของกลุ่มโรงพยาบาลค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับพี่ก้อยครับโอ้โฮนะครับดีทุกบรรทัด
สวัสดีค่ะ
<chuckles> ขอบพระคุณครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ